โอเค
จัดไป
ยังยาย ค่าน้ำ
มาแล้วครับไข่เจียว โหฟูจริงว่ะ วิธีทอดให้ฟูก็คือต้องทำไงอ่ะน้ำมันเดือดเหรอ
อืม มันร้อน
เรามาทำไข่เจียวดาวนะครับผม กับเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยเชฟหนุ่ย เชฟกำพลนะครับ
ครัวเถื่อน
ฟูมากเลยนะเนี่ย ฟูจริง ไฟนี่ใช้แรงว่าไม่ต้องแรงมากเหรอ
ๆต้องแรงครับผมไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ มันจะ สีมันจะออกมาเหลืองๆ ตักข้าวให้ยังไงพี่
เดี๋ยวทำไข่กันดิ
เต้นตักข้าวให้ดิ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวรอดูช่วงไข่เจียวดาวก่อนเลย
ลมแรง
เดี๋ยวช่วงที่เราพลิกอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเราก็แหวกตรงกลางออกของไข่เจียวอ่ะเจาะรูอ่ะ
อืม
ยังเลยยังไม่ได้เลยสิอ่ะ
โคตรน่ากินเลยว่ะ
ใช่หอมมากเลยอ่ะนี่ใส่อะไรบ้างนะ
ปกติสูตรหน่วยอาจจะใส่ชูรส
น้ำปลาน้ำตาล ทอดภูเขา
แล้วก็ น้ำไอซีอิ๊วขาวตาเด็กสมบูรณ์
อืม
โรตีนะครับ
นี่คือสูตรตัวไข่เจียวโรตีเหรอ
แล้วก็นี่ทำอย่างนี้ประจำ
แกะตรงกลางนิดหน่อยแกะตรงกลางแล้วตอกไข่ลงไปเลย
ฮะ เบาไฟก่อน
เนี่ยไปตรงกลางเลย
แปลกนี่นะ
ใช่เจาะรูเจาะช่อง ใช่ตอกไข่ลงไป ตอกไข่ดาวไปได้เลย ต่อไปในช่องอ่ะ
เอาตะหลิวออกให้หน่อยดิ
นั่นแหละเนี่ยแหละไข่เจียวดาว อ่ะ
มันจะสุกแค่นี้ไหมวะ
สุกเดี๋ยวสุก เดี๋ยวเพิ่งพลิกปล่อยกันปล่อยให้ดาวสุกกัน
น้ำมันน้อยไปเปล่า
แบกปีกก็ได้นะเว้ย
หืม
เติมอีกก็ได้นะ
เดี๋ยวค่อยจะเล่นน้ำมันเอา
นี่ครับตักข้าวให้หน่อยจานหนึ่ง ไม่เยอะจานหนึ่งครับไม่เยอะ
มันจะได้ช้อนน้ำมัน ราด
ไข่ดาวมันจะอยู่ข้างในไข่เจียวใช่ไหมแต่ลองตัด จะเพิ่งหมุนนะเว้ย จะเพิ่งกลับนะเว้ย
กลับไม่ได้
เออไม่ต้องกลับหรอก
ดาวเขาไม่ให้กลับ
กินไม่สุกกินไข่ดาวไม่สุก กินไข่ดาวไม่สุก ความจริงต้องตักเนื้อออกมาอีกนิดนึงมั้งใช่ ได้อยู่เนี่ยได้อยู่เริ่มเป็นดาวตรงกลางแล้ว
แต่มันไม่ไหม้หรอก
เจาะอีกดิเจาะไปดิ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เริ่มมาเริ่มสุกแล้วไข่ดาวเริ่มสุกแล้ว อืม ยอดหอมแล้วมีความหอมมา
ไม่มีเลยครับพี่
เริ่มได้แล้ววะหน่อย
อืม
ความสุกมาแล้ว
สุกแล้วเนี่ย
นี่คือครัวแบบสไตล์อะไรนะสายอะไรนะ
สายเถื่อน หัวบ้าๆได้แล้วนะเนี่ย
ไข่เจียวดาวนะครับ
ดาวอยู่นี่
สุดยอดเลยน่ากินมากอ่ะเดี๋ยวเรามาปรุงรส ด้วยซอส
เอาแล้วนะ
พอแล้วเสร็จแล้วเสร็จยัง
ดาวน่าจะนี่แล้วไข่เจียวเริ่มเหลืองแล้ว
ได้ใช่ป่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวจานข้าวเปล่ามา โอเคครับจะเสร็จแล้วนะใช่ไหม
ใช่
ไข่เจียวโรตี
อืม
หอมหอม
สั่งกินอะไรบ้าง
อ่ะ
กินด้วย
ไข่
นี่ไง
เจียวไข่ดาว
สูตรบ้าๆบอๆ ไข่ดาวอยู่ตรงกลางไข่เจียว
เจียวดาวเจียวดาว
ใช่
แกง พี่โอ๊ค
อย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นฟองมันจะไม่ฟูตอนเหล็กน้ำเนี่ย
มีใครกินบ้างเนี่ย ฮะ มีใครกินบ้าง
อะไร
มีใครกินบ้าง
อันไหนไม่มี <laughs> พี่คนเดียว
ไม่แล้วสั่งพวกแกงไว้ยัง
ยัง กินด้วยกันป้าต้อมเดี๋ยวใส่จานเปล่ายังไง
ก็กินใส่จานไปเลยกินด้วย
อ่ะเอาไงอ่ะ
เออ ได้ไหม
เอาจานเปล่ามาดีทั้งนั้น
เปล่า โอเคครับเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมไข่ดาวมันจะเป็นตรงกลางด้วยนะเดี๋ยวดูกันไข่ดาวมันจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือกความสุกได้ว่าจะสุกเท่าไหร่เสร็จนะครับ
นี่น่าจะตานี
เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับโอเคจานมาวางเลยครับ
ยากตอนใส่จานเนี่ยแหละครับเพราะว่าปกติถ้าไข่เจียวมันจะพลิกปุ๊บอันนี้
อันนี้ไม่พลิก
แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย
หรือจะเลือกพลิกอีกทีนึงก็ได้ โอเคเป็นไข่แบบนี้เลย จะเลือกดาวกว่านี้ก็ได้ให้เกิดแบบตรงกลางเยอะขึ้นเนาะ
ใช่
ใช่ โอเคเสร็จแล้ว
ครับเราก็จัดให้มันน่ากินหน่อย
เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับโหน่ากินมาก